ลิฟต์ก็กว้างมากเลยนะจุได้ลิฟต์นี้จุได้20คน เดโม ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูเมืองเก่าสงขลา
Where do you publish it?
YouTube.
ตอนนี้เรากำลัง ครุ่นคิด เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ ทำให้เรารู้สึกว่า
โอเคครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วสวัสดีเช้าวันใหม่ตอนนี้อะไร
สวัสดีครับ
เราพร้อมจะเดินทางกันแล้วไปเริ่มต้นเช้าวันใหม่ เดี๋ยวปิดให้ โอเค
ไม่แล้วไม่แล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
เนี่ย เดี๋ยวกัน
ไม่ละ
ดีดีเดี๋ยวนี้นะนี่ ครับผม เลยเจอรุ่นน้องมี
หลังจากที่เมื่อเช้าเรากินกาแฟกินอะไรก็เห็นขบวนของพี่น้องชาวจีนนะเป็นขบวนอะไรนะ
เป็นขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองอ่ะ
สมโภช
สมโภชใช่สมโภชเจ้าพ่อหลักเมือง เป็นการแห่เดินขบวนแห่ยาวมาก
โอเคหลังจากที่เราเช็คเอาท์แล้วอ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปสถานที่ต่อไปของเราคือเขาตังกวนเป็นเขาที่ไว้สำหรับเป็นจุดชมวิวอ่ะ ที่มันจะมีลิฟต์ขึ้นอ่ะแล้วก็มันจะเป็นแบบภูเขาสูงๆเขาบอกว่าเป็นสถานที่แนะนำไงสำหรับจังหวัดสงขลาเนี่ยแล้วก็อยากไปลองดูเหมือนกันนะบรรยากาศเป็นไงอ่ะแต่วันนี้รถเยอะมากนะ
ใช่นี่เรายืนตั้งนานแล้วยังข้ามถนนไม่ได้เลยรถเยอะมากใช่ เราถ่ายที่ศูนย์อาหารตัง
ของ เกาะสมิลาเอ้ยของหาดสมิลา
อ๋ออยู่ใกล้ๆกับที่เราจะไปประเดี๋ยวใช่ไหม
ใช่ก็คือเขาตังกวนแต่ว่าตอนนี้เรามาหาอะไรกินก่อน
เฮ้ยเราก็เพิ่งรู้นะว่าตรงนี้ศูนย์อาหารที่นี่มันบรรยากาศดีติดริมหาด
ใช่แล้วมันมีหลายๆร้านให้เลือกเลยนะ
อืม
โอ้เขาก็จะมีซีฟู้ดกันอยู่แบบ ข้างหน้าร้านแบบนี้เลย
อืม
ให้ดู
อือหือ
คิดนะมึงใช่ปะ
ไหน
แมงดา
อันนี้คือขายอาหารทะเล อย่างเดียวใช่ไหมครับ
เยอะแยะเลย
พอเราใส่ชุดนี้เขาก็พูดแบบพูด
ภาษามาเล
ภาษามาเลบ้าง
เพราะว่านึกว่าเราเป็นแบบคนมาเลไง
อุตส่าห์แต่งซะดูไบเลย
แต่ในความเป็นจริงคือเรามาจากดูไบนะ
เออ
ทำไมเขาไม่พูดอาหรับวะ
เออไม่
เยอะเหรอเยอะเหรอ
เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านอามีนะซีฟู้ด
อุ้ยแมว
เฮ้ย ทำไมนอนอย่างนี้ เราชอบบรรยากาศการต้อนรับแบบนี้มากเลย
friendly นะ เวลาแบบ
โอ้โห
ทำไม
คนเยอะมากเลย
เออ
ครับ ครับก็ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
ตอนนี้เราก็ออกจากร้านอาหารแล้วก็กำลังจะไปที่เขาตังกวนต่อ
บอกว่าอิ่มมากเลยนะตอนที่นั่งกินเมื่อกี้อ่ะพอเราเข้าไปนั่งปุ๊บมีแบบคนโต๊ะตรงข้ามอ่ะแบบยิ้มให้เราแบบน่ารักมาก
อ่า
ยิ้มแบบ
friendly
friendly แบบยิ้มด้วยความแบบน่ารักอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าเพราะเราใส่เสื้อแบบนี้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่เขาตังกวน โอเคตอนนี้เรา จอดรถเสร็จแล้วกำลังจะไป
ขึ้นเขาตังกวน เป็นแบบเป็น ลิฟต์อะลิฟต์ที่ขึ้นเขาไป
ที่นี่ก็มีลิงกับ ลิงกับอะไรนะเขาเรียกลิงกับนกให้ที่ให้อาหารนกกับให้อาหารลิง
นกพิราบใช่ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีขึ้นลิฟต์ของเขาตังกวนแล้วนะครับ กำลังจะเข้าไปแล้ว
ตอนนี้เราก็รอลิฟต์มารับ
ใช่ใช่โดนมากเพราะว่าไปในแต่ละครั้งซึ่งเรามาเข้ามาเมื่อกี้ ลิฟต์เพิ่งออกไปก็เลยต้องรออีกสักหน่อยนึง
เอ้า อ๋อค่าเข้าก็เท่าไหร่นะ
คนละ45 บาททั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเลย
เฮ้ยไม่แยกเลยเหรอ
ไม่แยกเป็นผู้ใหญ่เด็กคืออยู่ในราคา45
อ๋อ
บาท
เฮ้ยดีนะแบบดูเป็นแบบ standard ดี เป็น insert ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์กันลิฟต์ก็กว้างมากเลยนะจุได้ลิฟต์นี้จุได้20คน แท้ ว้าว ขอบคุณครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่บนยอดของเขาตังกวน
คือเขาตังกวนเนี่ยเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งของสงขลาที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถเห็น ทิวทัศน์ของสงขลาของเมืองสงขลาโดยรอบเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งทะเลแล้วก็ด้านฝั่งของเมืองของสงขลา บนจุดชมวิวเนี่ยมันจะมี3ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของเจดีย์ส่วนของลานชมวิวแล้วก็ส่วนของพระธาตุ อันนี้สร้างในสมัยยุคของกรุงนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นยุคโบราณนั่นแหละ
โอ้โห เก่าแก่มากเลยนะแต่ว่าวิวที่นี่อ่ะสวยมาก
วันไหนที่อากาศดีๆจะเห็นแบบมีแสงแดดจะเห็นวิวชัดเจนเมื่อฟ้าไม่ครึ้ม วันว่างๆ พักผ่อนหย่อนใจอะไร
เครื่องตรวจหาลิง ดู
ลิงเห็นลิงยังกลัวเนี่ย
คนชอบลิง
อะไรครับ ล้อมหลังทำไมครับ มาละ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้เรากำลัง ครุ่นคิด เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ ทำให้เรารู้สึกว่า มันณตอนนี้เรากำลังทำอะไร
คอร์สอน หนังปรัชญาเหรอเฮ้ยเรามาดูอันนี้เลย
ฮะอะไร
ลองดูอันนี้
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเพื่อนๆ สภาพกำแพงแก้วโบราณล้อมรอบพระธาตุเจดีย์หลวง ภาษาอังกฤษ The old brick walls were as again graduate
Thank you teacher.
มันคือสภาพกำแพงแก้วโบราณ
อ๋อสภาพกำแพงแก้วโบราณ
ใช่เนี่ยมัน
แต่มันไม่ใช่ทำจากแก้วใช่ไหม
ไม่ใช่ทำจากแก้วเป็นสภาพกำแพงแก้วอาจจะเป็นชื่อ
อ๋อ อืม
ของกำแพงแก้วนี่ อีนี่
ทำไม
นี่หมุนได้แล้วนี่
หมุนไงหมุนไง
นี
อ๋อ
่ นะให้นะ เป็นไง เป็นไงล่ะ ยอดไหมล่ะ yes
คืออะไรวะ <laughs> แต่ว่าน่าเสียดายนะคือช่วงนี้อ่ะมันเขาอะไรเขาเรียกว่าบูรณะซ่อมแซมเหรอ
ใช่ใช่ยังมีสิ่งก่อสร้างอยู่เลยอ่ะ
อืม
ยังไม่แบบว่าเปิดเต็มตัวสักเท่าไหร่
ขนาดเรามาดูแค่วิวนะสวยขนาดนี้เลย
ประทับใจเลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็ลงจากลิฟต์นะเพิ่งลงจากลิฟต์กำลังจะไป
ใช่ ลิฟต์ของเขาตังกวน แล้วก็จะไปที่ต่อไปละ
กำลัง เดี๋ยวเราก็เดินชมบรรยากาศแถวนี้ก่อนแล้วกัน
เนี่ยสังเกตได้ว่าตอนนี้อ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นลิงนะแล้วก็นกพิราบเป็นจุดๆไป อะไรอะครับ
ลืมกุญแจใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
เดี๋ยวไม่เอาเสีย
ไอ้
อ๋อ
ลืม
ลืมกุญแจ
แถวหน้ามาเก็บเรียบร้อยนะกุญแจไม่ได้เลย เราไปหมดลูกกุญแจมันเอาหมดเลยแล้ว
ก็เมื่อกี้ครับ <laughs> เราลืมกุญแจไว้ที
ที่รถ่
รถแล้วก็
แต่โชคดีที่ป้าเขาเก็บให้
มาเอาเก็บให้
ขอบคุณมากครับป้าครับ
นี่มาอุดหนุนป้าได้นะ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
นี่มันเห็นแล้ว นี่นะครับเราซื้อกล้วยมา เพื่อที่จะให้ลิง
กล้วยน้ำว้าไอ้กล้วยไข่ปะเนี่ย มันมาแล้ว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 
บางตัวมันโดน เฮ้ยมีลูกด้วย
เฮ้ยจะให้ตัวไหนตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ นี่รับอือหือ
กลัวมันจะนี่
ใจหน่อย ใจหน่อย ใจเร็ว เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะ
ตอนนี้เราก็มี คือเราอะ ไปรู้มาจากพ่อค้านะครับว่าลิงอะจะกลัวจระเข้มาก แล้วก็ในรถพ่อค้าของแต่ละคันเนี่ยเขาจะมีจระเข้ไว้แบบ แต่ละตัวคันละตัวคันละตัวเพื่อเผื่อว่าลิงเข้ามาเนี่ยลิงจะกลัวจระเข้ ตอนนี้ผมก็เอาจระเข้เนี่ยไปไว้ที่หลังผม พร้อมบวกอ่ะหมายถึงว่ามัน <laughs> ไม่ได้พร้อมบวกหรอกพร้อมหนี
มันกลัวจระเข้จริงๆอะ
มามาแล้วมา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 
ตอนนี้เราแวะมาร้าน
ไทยจิต
ไทยจิตเป็นร้านคือเป็นร้านไอติมไข่แข็งปะเราไปซื้อกันเลยดีกว่า นี่ขายอะไรบ้างครับร้านนี้
มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้นแล้วก็มีข้าวผัดปลากระพงปลาแซลมอนข้าวผัดกุ้ง
อันนี้เป็นร้านมุสลิมทานได้ใช่ไหม
ทานได้ค่ะเจ้าของร้านเป็นมุสลิม
อ๋อ อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
โอ้ย40 ปี
40 ปี นานมาก40 ปี
ครับ
ดูฮะด้วยความแบบ ชอบสร้างภาพไง
สร้างภาพนิดนึง และแล้วก็ถึงเวลา อันเป็นสมควรแล้ว ที่เราจะได้ ลิ้มชิมรสชาติของไข่แข็งรสชาติของไข่แข็ง
เคยกินไอติมไข่แข็งปะ
ไม่เคยเลยคืออันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมจะได้มาลองชิมไอติมไข่แข็งได้ยินแบบว่าชื่อเสียงแหละว่าถ้ามาเมืองเก่าสงขลาอะไรเงี้ยก็ต้องมาลอง
เอ้ยเมืองเก่าหรือเขาตังกวน
มันก็คืออยู่ในเมืองเก่าไง
อ๋อ
ก็จะชิมนะครับ
ลอง ไง
เป็นรสชาติที่ไม่เคยลองมาก่อนนะ
ไข่แข็งไหม
แข็งแข็ง เพื่อนดูนี่ เนี่ย <laughs> เป็นไข่เหลืองๆมันจะผสมอยู่ในไอติมแล้วมันก็จะมีเครื่องเคียงอะไรนะหัวมันเหรอถั่วดำถั่วเขียวแล้วก็ลูกจากวะ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะรสชาติคือดีเลย ติด
ว่า
ฟิน โอ้ ฟินอ่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ มากินไอติม
คิว
ไม่ไหวว่ะ กินไม่ไหว
เดี๋ยว
เราก็มาถึงเมืองเก่าแล้ว ใส่แมสเลย
ใส่แมส ฝากดูเลย ตรงนี้รู้สึกว่ามันร่มเย็นดีนะคนก็มามีที่นั่งพักมีอะไร
คือจริงๆอ่ะคนอื่นอ่ะเขารีวิวเกี่ยวกับเมืองเก่าสงขลาเนี่ยเพราะว่าไปกินร้านนั้นไปกินตรงนู้นไปนั่งถ่ายรูปตรงเนี้ย แต่เราอ่ะอาจจะเห็นมาเยอะแล้วไงเราคิดว่าเราอาจจะแบบถ่ายบรรยากาศของการมาเที่ยวเมืองเก่าดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างบรรยากาศยามเย็นอะไรเงี้ย
เออ
ช่วงบังขอเล่า
เอ้ยไม่ใช่เรานี้
อ๋อ บอกเล่า
ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลานะครับเพื่อนๆ มีประวัติความเป็นมาและมีอายุยืนยาวกว่า 200 ปี โดยดูได้จากความเก่าแก่ของตึกอาคารและบ้านเรือน ซึ่งได้เกิดจากการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถาปัตยกรรมจีน สถาปัตยกรรมชิโนยูโรเปียน สถาปัตยกรรมผสม และสถาปัตยกรรมร่วมสมัยนั่นเอง ว่ากันว่าในอดีตบริเวณนี้เนี่ยเป็นท่าเทียบเรือเพื่อการค้าขายและขนส่งสินค้าจากต่างประเทศ ดูได้จากการมีโรงสีข้าวขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบันที่แห่งนี้เนี่ยได้ชื่อว่าหับโห้หิ้น หรือที่ชาวสงขลาเรียกกันว่าโรงสีแดง โรงสีข้าวแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณริมทะเลสาบสงขลา มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับพื้นที่เพาะปลูกข้าวในอดีต แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยโรงสีแห่งนี้ก็ได้เลิกกิจการไปนานแล้ว เพราะเกิดจากสภาพแวดล้อมสังคมเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาและการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ต่อมาสถานที่แห่งนี้ได้กลายมาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนที่มาเยี่ยมชมที่นี่ เพื่อจะได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาและวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับเพื่อนๆ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนเนี่ย
ถ่ายรูปกับอาแปะ
อาแปะ
นี่
<laughs> จะถ่ายไงเนี่ย
คือตอนเนี้ยอาแปะกำลังนั่งอยู่ในวงน้ำชาเพื่อสนทนาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ไอ้หลานเอ้ยวันนี้เองมาทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ใช่เหรอ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตรงทาง ตรงหับโห้หิ้นไหมนี่เขาเรียก
หับโห้หิ้นเป็นสถานที่สำคัญในเมืองเก่าอีกที่หนึ่งคือหับโห้หิ้นเนี่ยมันจะเป็นโรงสีข้าวเอกลักษณ์ของโรงสีข้าวที่นี่ก็จะเป็นสีแดงทั้งหลังเลยมันก็เลยเป็นแบบจุด checkpoint จุดหนึ่งที่มาเมืองเก่าแล้วต้องแวะถ่ายรูปชิคๆถ่ายรูปเก๋ๆอย่างข้างหน้าของโรงสีข้าวเนี่ยจะมีรูปปั้นอยู่2รูปก็คือคนแบกข้าวสารให้แบบรำลึกถึงคนแบกข้าวสารในสมัยก่อนน่ะในสมัยโบราณน่ะ
ว่าแล้วเราก็เช็คอินที่นี่เลยก็ได้เนาะ
ได้
เออ หลังจากที่เราเซลฟี่เสร็จแล้ว <laughs> หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วนะให้แก่คนที่แนะนำเรามาทริปนี้ ก็ เราจะพาไปเดินชมข้างในว่ามันเป็นยังไง
อันนี้ก็คือจะเป็นโรงสีข้าวเก่าแล้วก็โรงสีข้าวเก่าเนี่ย จะติดกับท่าเรือเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศเนาะ
พอเรามาอยู่ใต้เรือรู้สึก
สว่างนะ เพราะว่าแสงแดดส่องหน้า
ไม่ใช่แล้ว โอเค ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูเมืองเก่าสงขลา
Sorry
ได้รู้
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ชาวต่างชาติก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวเป็นตากล้องนะล่าสุดเดี๋ยวช่วยถามหน่อยแล้วว่าเราสามารถลงวิดีโอเขาในช่องได้ไหม
May I have to upload your face in our channel? So are you agree?
Where do you publish it?
YouTube.
Oh, YouTube.
Yeah.
Okay.
โอเค thank you.
Yeah.
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่น่ารักนะแบบว่า friendly มากให้เราช่วยถ่ายรูปให้ ก็นี่คือประตูเมืองเก่าสงขลาสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ประทับใจมาก
แล้วเราคิดว่าน่าจะจบ EP นี้ก็ตรงนี้แหละเนาะถือว่าเป็นการจบทริปการเที่ยวเมืองเก่าสงขลาของ EP นี้แล้วกัน
ก็สำหรับใครที่อยากมีส่วนร่วมกับเราใน EP ต่อๆไปก็สามารถร่วมกันคอมเมนต์ได้ว่าอยากให้เราไปที่ไหนเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มผู้โชคดีนะว่าผู้โชคดีคนนั้นคือใคร
เหมือนเดิมเลย หวังว่าเพื่อนๆจะร่วมสนุกกับเราในการคอมเมนต์แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ